สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่ในสวนพี่นิดอยู่ในสวนพา FC มาขุดว่านนะคะหลังจากที่เราได้รู้ความเชื่อสรรพคุณของว่านไปแล้วนะคะมหาลาภ วันนี้มาดูในสวนอันนี้คือในสวนอีกที่หนึ่งนะคะก็มาลงว่านเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นพัตบะนะคะมหาอุดมนะคะแล้วก็จะมี10 แสน กุมารทอง วันนี้มาขุด มีคุณลูกค้าสั่งว่านเอาไว้นะคะว่านมหาลาภก็อันนี้คืออยู่ในสวนเลยนะคะ รกก็มีความรกอยู่พอสมควรเพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามา วันนี้มาขุดกันนะคะ หัวละ35 3หัว100 บาทนะคะไปดูกันเลยค่ะเดี๋ยวพี่นิดพาไปดูนะคะด้วยความเชื่อของว่านมหาลาภนะคะมหาลาภก็จะมีความเชื่อที่ดีนะคะจากโบราณนะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะปลูกเอาไว้นะคะคนโบราณจะปลูกว่านชนิดนี้ เอาไว้นะคะ คอมเมนต์ เดี๋ยวไปอ่านทีหลังนะคะคอมเมนต์ แสงแดดเริ่มจ้านะคะแสงแดดเริ่มจ้าสวัสดีค่ะทุกท่านอยู่ในสวนอีกที่หนึ่งภาพชัดเสียงชัดไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหมคะ อยู่อีกที่หนึ่งนะคะจากสวนโคโลคาเซียอันนั้นที่หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสวนว่านอีกที่หนึ่งนะคะก็จะมีว่านมงคลว่านอภิมหามงคลของคนไทยนี่แหละสาริกาลิ้นทองมหาอุดมมหาจักรพรรดินะคะก็มหาลาภ วันนี้ก็ มีคุณลูกค้าสั่งก็มาขุดให้ดูกันเลยนะคะสวัสดีค่ะเดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะคะคุณประภัสสรนะคะคุณสนั่นภาพชัดเสียงชัดนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก็ พิมพ์ชื่อเล่นนะคะพิมพ์ชื่อเล่นแล้วก็พิมพ์จังหวัดที่อยู่เนาะชื่อเล่นจังหวัดที่อยู่ ชัดนะคะคุณโสภาคุณสุดารัตน์นะคะเพราะว่าแดดแรงนิดนึงวันนี้มากลางสวนเลยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเดี๋ยวพี่นิดขุดให้ดูเลยว่า หัวจะเล็กจะใหญ่ประมาณไหนนะคะก็ จะ35 บาท3หัว100 บาทนะคะ จากสงขลาคุณสุดาจากสงขลานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีช่วงสายๆวันนี้ช่วงสายๆคุณแดดก็เริ่มมานะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งจะขุดไปพร้อมๆกันเลยนะคะเดี๋ยวให้ดูเนาะ อันเนี้ยหญ้าก็จะรกไปนิดนึงเพราะว่าพี่นิดก็ไม่ค่อยได้เข้ามาในสวนนะคะ ว่านมหาลาภถ้าเขาลงเอาไว้ในดินแบบนี้ เขาก็จะอยู่ได้โดยเขาจะรับอาหารความชื้นจากดินนะคะธาตุอาหารจากในดินนะคะเขาก็จะมีอยู่แล้ว โดยที่ ก็ไม่ได้เข้ามาลดน้ำนะคะอาศัย ธรรมชาติแต่ว่า ลักษณะของหัวของเขาเหมือนหัวหอมเขาก็จะมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะอันนี้คือไม่ได้เข้ามาบำรุงเลยปลูกเสร็จแล้วก็จะ ให้เขาอยู่โดยธรรมชาตินะคะแต่ว่าถ้าเรามีปุ๋ยนะคะจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยมูลไส้เดือนมาบำรุงให้เขาเขาก็จะงดงามแต่กอได้เร็วกว่านี้อีกนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุมาลีสวัสดีภาพชัดเสียงชัดค่ะอยากได้มหาลาภค่ะอยากได้เหรอคะอยากได้ก็เดี๋ยวทักใต้คอมเมนต์เลยนะคะเพราะว่าก็จะจำหน่ายให้ FC นี่แหละราคาแบบเบามากๆ35 3หัวร้อยนะคะปกติก็จะถ้าหน้าร้านเราขายกันอยู่ที่กระถางละ150นะคะแต่วันนี้มาขุดในสวนเลยสำหรับ FC ก็ตอบแทน FC เนาะ35 3หัวร้อยเลยวันนี้ก็จะตรงโน้นคือใช่ทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็จะมีหญ้าปกคลุมอยู่นะคะพี่นิดจะต้องมาสางหญ้าด้านล่างออกนะคะเพื่อที่จะขุดว่านขึ้นมานะคะเนี่ยพอ ที่เราปลูกไว้พอถึงหน้าฝน ใกล้ๆหน้าฝนนะคะเขาก็จะ เติบโตได้แบบนี้แหละลักษณะนี้เลยมาขุดกันเลยเนาะ เพื่อ มาขุดกันเลยค่ะเอากอนี้ก่อนแล้วกัน ใครมี พื้นที่นะคะที่สวนที่ ก็สามารถปลูกเอาไว้ใต้ดินได้เลยเพราะว่าเขาก็จะอยู่ได้ดี เดี๋ยวนะคะแป๊บนึงพี่นิดจะ มาขุดว่านกันวันนี้35 3หัวร้อย ดอกเขาสวยนะคะที่พี่นิดถ่ายให้ดูดอกสีส้มนะคะว่านมงคลว่านจัดประเภทว่านลักษณะดินนะคะดินตรงนี้ เป็นที่สวนเนาะดินก็จะประมาณนี้ดูเพื่อนๆดูลักษณะดินนะคะอันนี้คือ ดินร่วนนะคะอันนี้คือดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดีนี่คือลักษณะดินในสวนนะคะซึ่งประเภทว่านเขาจะชอบนะคะดูเนื้อดิน ดูเนื้อดินนะคะก็จะมีสีดำแล้วเขามีความร่วน เราเรียกดินประเภทนี้ว่าดินร่วนปนทรายระบายน้ำได้ดีและมีอินทรีย์วัตถุ นะคะว่านก็สามารถเติบโตได้โดยธรรมชาตินะคะโดยที่พี่นี่ก็ไม่ได้มาใส่ปุ๋ยนะคะตรงนี้ก็ปลูกทิ้งเอาไว้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะนำไป ผสม ปลูกไม้มงคลอย่างอื่นก็นี่แหละนะคะเราเรียกว่าดินร่วน ดินร่วนมีอินทรีย์วัตถุนะคะ เรียนรู้ไปด้วยเลยเนาะ สวัสดีค่ะคุณอนพเก้าสวัสดีค่ะ FC พี่นิดครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ จากเพชรบุรีจาก อยากได้มหาโชคใช่ไหมมหาโชคพี่นิดมีอยู่ไม่กี่ต้นเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะถามวงการเพื่อนๆให้สำหรับว่านมหาโชครอแป๊บหนึ่งนะคะก็จะมาถ่ายให้ได้เห็นแบบนี้แหละสำหรับท่านที่ต้องการว่านมหาโชคเนาะ เป็นต้นขนาดไหนแบบไหนพี่นิดก็จะถ่ายให้ดูแล้วก็จะบอกในเรื่องของราคานะคะวันนี้มาขุดมหาลาภพร้อมๆกันนะคะ ขุดพร้อมๆกันเลย ดูหัว ถ้าเราลงดินแบบนี้หัว ของเขาจะแตกได้ง่ายนะคะ งัดขึ้นมาเลย แล้วเราก็ค่อย ปลูกลงไปใหม่อีกนะคะ เวลาเรางัดขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วก็ต้องทิ้ง โอ้ได้เยอะอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตัวนี้เนาะจะให้ดูหัว เยอะเลยเนี่ยลงดินเอาไว้นะคะใครมีพื้นที่ที่สวนที่ไร่ที่ข้างๆบ้านปลูกไว้เลยมันจะแตกเร็วกว่าเพราะว่าธาตุอาหารในดินนะคะ เขาจะไม่มีพื้นที่จำกัด เขาจะได้รับธาตุอาหารที่มากกว่าในกระถางนะคะ มาดูไปพร้อมๆกันเรียนรู้ไปด้วยนะคะเวลาขายเราก็จะขุดขายแบบนี้ นะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะ35 3หัว100นะคะท่านที่ทักมาราคาเบาสุดๆเลยนะคะสำหรับว่านมหาลาภก็หัวประมาณนี้นะคะ โตพอสมควร เกือบ เท่าเกือบเท่ากับหอมหัวใหญ่นั่นแหละค่ะ นี่คือลักษณะหัวของเขาในหนึ่งกอได้เยอะเลยนะคะเพื่อนๆหนึ่งกอได้เยอะเลยประมาณนี้เนาะ ได้กี่หัวเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันแล้วหลุมที่เราขุดขึ้นมานะคะเราต้องลงปลูกเอาไว้ด้วยนะคะปลูกเอาไว้ ถ้าหัวเล็กๆเราก็เลือกออกมานะคะแล้วก็ไป อาจจะไปปลูกในกระถางก่อนนะคะหัวที่เหลือจากเราขุดมาที่จะไม่ส่งลูกค้าแยกเอาไว้ก่อนเนาะ อันนี้เป็นวิธีการนะคะสำหรับมือใหม่เรียนรู้ไปด้วยท่านที่จะขายไม้มงคลขายว่าน ก็ดูตาม ที่พี่นิสอนนี่แหละค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ก็จะแยกอันไหนหัวเล็ก หัวเล็กพี่นิดก็จะปลูกเอาไว้ก่อนนะคะ ใส่กระถางไปจำหน่ายที่หน้าร้านด้วยนะคะแล้วก็ถ้าเป็นหัวใหญ่ๆแบบนี้ ก็จะส่งให้ คุณลูกค้าและ FC ที่สั่งมานะคะ35 3หัวร้อย สนใจทักใต้คอมเมนต์เลยนะคะ สนใจก็ทักใต้คอมเมนต์รุ่นนี้มหาลาภประมาณนี้เนาะก็จะคัดให้ คงจะได้ขุด ในหนึ่ง หลุมอันนี้เสร็จแล้วก็ตัวที่เราจะลงปลูกเอาไว้เหมือนเดิมนะคะอันนี้ ก็ฝังเอาไว้นะคะ ถ้าเรามีปุ๋ยคอก ก็นำปุ๋ยคอก มาลองเอาไว้ก้นหลุมนิดนึงนะคะหากมีปุ๋ยคอกมูลไส้เดือนหรือจะเป็นขี้บัวเก่าๆก็ได้นะคะทำแบบนี้นะคะอุ้ยสับหัว แบบนี้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราโดนสับไปโดนแบบนี้นะคะก็ให้ใช้ปูนแดง ปูนแดง ทาบริเวณนี้ แล้วก็จะปลูกลงไปในกระถาง นะคะอันนี้ก็เอาขึ้นปลูกบนกระถางนิดนึงถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนหลุมเดิม นะคะก็ เดี๋ยวเราปลูกเอาไว้เพื่อให้เรา มีแม่พันธุ์เอาไว้นะคะก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ใส่ลงไปเอาไว้สักประมาณสัก3หัวนะคะ ใส่เอาไว้ ตัดออกให้เหลือประมาณสัก2นิ้ว ตัดใบออกเลยนะคะเพราะว่าเวลาเราขุดขึ้นมา ก็ลดการคายน้ำเวลาเราปลูกไม้ ลงไปใหม่นะคะให้ตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำนะคะ รากก็ดึงออกนิดนึง ไม่ต้องกลัวเขาตายนะคะตัวนี้ เสร็จแล้วก็วางลงไปไว้เหมือนเดิมช่วงปลูกใหม่เอาน้ำมาลดก่อนนะคะ แต่ถ้าเขา วางลงไปค่ะเพื่อน อันนี้คือเราปลูกใหม่เนาะ เราขายไปด้วยเราต้องปลูกเอาไว้ด้วยนะคะถ้าขายอย่างเดียวไม่ปลูกเอาไว้ก็ ว่านก็ต้องหมดนะคะแบบนี้นะคะเสร็จแล้วก็เอาน้ำมาลดช่วงปลูกใหม่ให้ลดน้ำด้วยนะคะตัดใบออกลดน้ำ ประมาณนี้นะคะ เอาละค่ะวันนี้ หอบเลย สวัสดีค่ะคุณ นะคะก็หอบเลย ปลูกเสร็จเดี๋ยวพี่นิดไปเอาน้ำมาลดนะคะพอเราปลูกเสร็จเราก็ต้องลดน้ำนี่แหละการมีว่านมงคลนะคะก็สามารถปลูกได้ทั้งในกระถางใครมีพื้นที่ปลูกเอาไว้เลยนะคะพอปลูกแล้ว ถ้าเขามีเยอะ เราจะออกจำหน่ายนะคะเราก็จำหน่ายได้ไหน มีใครในที่นี้เริ่มขายต้นไม้มงคลแล้วคะ มีไหมคะ FC พินิจที่เริ่มขายแล้วขายแบบไหนขายอย่างไร บอกพินิจได้ไหมว่าเริ่มขายจากตรงไหนนะคะหรือว่าใครเพิ่งจะเริ่มก็พูดคุยกันได้นะคะเรื่องการขายต้นไม้นะคะเพราะพี่นิดก็มีประสบการณ์ในเรื่องนี้เยอะอยู่เหมือนกันนะคะใครที่คิดจะขายก็ทักถามมาได้นะคะ ช่วงนี้จะขายที่ไหนดีจะขายที่หน้าร้านหรือจะขายออนไลน์นะคะก็ พี่นิดคะสั่งได้เลยนะคะสวัสดีมีสิงหโมรา โตมากสวยโอ้สิงหโมราดีเลยค่ะเป็นว่านดีนะคะว่านดีของไทยมีเยอะมากๆนะคะในแต่ละชนิดพี่นิดหลงไหลเหมือนกันนะคะในเรื่องของว่านเพราะว่าว่านในแต่ละชนิดเขาจะมีฤทธิคุณในตัวเองไปศึกษาดูนะคะแบ่งออกเป็นกลุ่มว่านมหาเสน่ห์เสริมมหาเสน่ห์เมตตาเมตตาค้าขายแบ่งออกเป็น ว่านในเรื่องของ สมุนไพรนะคะและก็จะมีอีกหลาย ชนิดนะคะเมตตามหานิยมสมุนไพรค้าขายนะคะเกี่ยวกับคงกระพันชาตรีพวกนี้ นะคะสวัสดีกำลังหัดเลี้ยงอยู่ค่ะได้ค่ะสะสมได้เลยในเรื่องของว่านเริ่มจากตัวนี้แหละมหาลาภคือเขาจะง่ายแล้วนะคะก็คือเขาสามารถแตกออกได้ดีนะคะแม้อยู่ในกระถางเราสามารถขยายพันธุ์นะคะขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนได้จะผ่าหัวก็ได้อีกเหมือนกันนะคะวิธีการขยายพันธุ์ก็เดี๋ยวมาสอนกันในครั้งหลังนะคะเอาละค่ะวันนี้ก็คงประมาณนี้เนาะ สำหรับท่านที่ต้องการก็ทักได้ที่ใต้คอมเมนต์วันนี้ก็คงจะลาไปก่อนเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะก็ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ